ราคานี้สเปคขนาดนี้นะครับผม ผมว่ายังไงมันก็ไม่เกิน สี่พัน สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันแปดร้อย อะไรเงี้ย ชึบเอ้ย เกือบแล้วนะครับ ขอได้เท่หน่อยก็ไม่ได้ <laughs> ก็วันนี้นะครับเราจะมาแกะกล่องพรีวิวมือถือรุ่นใหม่จากทาง Infinix อีกแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับ Infinix Hot สิบ S นั่นเองนะครับผม ถามว่าออกซีรีส์สิบมาอีกแล้วเหรอ ใช่ <laughs> ออกซีรีส์สิบมาอีกแล้วนะครับ รุ่นนี้จะเป็นในรหัส สิบ เอส นั่นเองนะครับ จากที่ผมไปสำรวจสเปคมาคร่าวๆนะ เหมือนเขาจะลดสเปคลงมาจากตัว Note แปด นิดหน่อยนะครับ มีในเรื่องของกล้อง มีในเรื่องของชาร์จเร็ว แล้วก็มีในเรื่องของลำโพงนะครับ อยู่ สาม อย่าง ประมาณนี้แหละที่เขาปรับสเปคลงมานะครับผม ตัว Hot สิบ S เนี่ยเขามากับสโลแกน Game On เปิดเกมพร้อมลุยนะครับผม แน่นอนว่าเขาทำมาเพื่อการเล่นเกมอยู่แล้ว แต่ทำไมมันแกะยากจังวะ <laughs> เดี๋ยวนะ เปิดกล่องมาเนี่ย เห็นได้เลยว่าเป็น Helio จี แปดสิบห้า ตัวกล้อง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล หน้าจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ แบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับผม แล้วก็เทคโนโลยีที่เขาชูจุดเด่นมาในรุ่นนี้เลยนั่นก็คือ Darling Ultimate Game Booster นะครับ ตัวนี้เป็นสีสีดำนะครับผม พอดูเฉดสีจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนจะผสมสีฟ้ามาด้วยนะครับผม สีฟ้าสีน้ำเงินมานิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้เลยลวดลายด้านหลังของเขา ก็จะเป็นลายคล้ายๆ Infinix นี่แหละ ในกล่องดูดิเขาให้อะไรมาบ้างอีก มีเข็มจิ้มซิมนะครับอยู่แล้วต้องใส่มาให้ ธนบัตรที่บ่งบอกว่าเราสามารถเข้า X Club Golden Coin Bank เป็นธนบัตรที่บอกว่า Welcome to Join X Club นะครับ ก็คือคลับของชุมชนผู้ใช้ Infinix นั่นเอง ให้ฟิล์มกันรอยมาด้วย แล้วก็ตัวเคส ตัวเคส เคสเป็นเคสใสแบบ hard case อะเป็นแบบแข็งๆนะครับผม มันไม่ใช่ ที พี ยู แต่ว่าใส่แล้วก็ดูดีนะ คือตัวสเปคที่เขาเขียนมาให้เนี่ย ใส่ได้สองซิม เผื่อใครสงสัยถามกันมาตลอดเลยนะเวลา unbox รอบๆตัวเครื่องนะครับผมด้านหลังเนี่ยเขาจะให้สแกนลายนิ้วมือมาตรงนี้นะครับผม แล้วก็มีเลนส์กล้องตรงนี้ใส่มาให้ทั้งหมด สาม เลนส์ด้วยกัน เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าเขาให้เลนส์อะไรมาบ้างนะครับผม แล้วก็มีไฟแฟลชตรงนี้ด้วยนะ เขาก็ยังให้ micro ยู เอส บี มาอยู่นะครับ รุ่นนี้คืองบไม่เกิน ห้าพัน บาท ใส่ Type C มาให้ก็ไม่น่าจะเป็นไรมั้ง มีลำโพงนะครับ แล้วก็ยังมีแจ็ค สามจุดห้า ให้อยู่เหมือนเดิมนะครับ วัสดุของรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นพลาสติกอยู่แล้วนะครับผม พลาสติกที่ด้านหลังเนี่ยก็จะเวลาจับนะ ก็จะมีรอยขึ้นได้ง่ายอยู่พอสมควรนะครับผม แต่ว่าก็เช็ดออกได้ง่ายนะ นี่แค่เอามือเช็ดก็ออกแล้ว Wi-Fi นะครับผม เปิดเข้ามาเจอหน้า Wi-Fi แล้ว ยังรองรับแค่ สองจุดสี่ เหมือนเดิมนะครับ ขออนุญาตใส่รหัส Wi-Fi ก่อน มีสองเรื่องแล้วนะ Infinix <laughs> ก็บอกตรงว่าถ้าเกิดว่ามันมีข้อติผมก็ขออนุญาตพูดข้อติจริงๆนะครับ ว่าอย่างแรกเลยก็คือเขาไม่ได้ใส่อ่า Type C มาให้นะครับผม แล้วก็ Wi-Fi เนี่ยยังเป็น Wi-Fi สองจุดสี่ อยู่เลยนะครับอ่าโอเคมาถึงตัวสแกนลายนิ้วมือที่อยู่ด้านหลังแล้วนะครับ เร็วอยู่ เร็วใช้ได้เลย สแกนลายนิ้วมือรวดเร็วมากๆนะครับผมรุ่นนี้ โอเค เปิดเข้ามาที่หน้าจอแล้วนะครับ ก็จริงๆแล้วตัว Hot สิบ S เนี่ย ก็จะเป็นรุ่นที่เขาเน้นมาอยู่ทั้งหมด สอง เรื่องด้วยกันนะครับ ที่ดูน่าสนใจนะครับ ก็คือตัว Helio จี แปดสิบห้า นั่นเองนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า Helio จี แปดสิบห้า เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่เราสามารถเอามาเล่นเกมได้แรงมากๆนะครับผม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของหน้าจอของรุ่นนี้นี่แหละนะ เพราะว่าเป็นหน้าจอแบบ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับ ทำให้เรารู้สึกว่าเวลาใช้งานเนี่ยมันดูลื่นไหลมากกว่าเดิมนะครับผม เดี๋ยวนี้นะครับ ราคา ห้าพัน บาทไม่ใส่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์มาเนี่ยถือว่ามาไม่ถึงแล้วนะ <laughs> ต้องใส่มาแล้วนะครับทุกแบรนด์ ถ้าเกิดว่าใครยังกักๆอยู่นะครับผมหลังจากนี้นะ บอกเลยเลยว่ายอดขายไม่เท่า Infinix แน่นอนนะครับ อันนี้คือเรายังไม่รู้นะครับว่าไม่เกิน ห้าพัน บาทเนี่ยจะราคาเท่าไหร่นะ มาดูซิว่าตัวโทรศัพท์ของฉันนะครับ ดูจากหน้าจอตรงนี้นะครับ ได้แรมมา หก กิก ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ แล้วก็ตัวกล้องหน้าให้มาที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหลังสูงสุดที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะ อย่างที่บอกไปว่า Helio จี แปดสิบห้า เป็น ซี พี ยู ที่เขาใส่มาให้ในรุ่นนี้ แบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ ไม่มีระบบชาร์จเร็วใส่มาให้นะ หน้าจอยังเป็นแบบ HD Plus อยู่นะ ยังไม่ขยับไปทางอื่นสักทีนะครับผม ใน rate ไม่เกิน ห้าพัน บาท ขอเถอะ <laughs> คือแบบใส่ Full HD มาให้เนี่ยมันมันดูจะยากมากเกินไปสำหรับ Infinix นะครับผมเขาไม่ยอมใส่มาให้จริงๆนะ แต่คือว่าเขาใส่อย่างอื่นมาให้แทน โอเค มาดูว่าเราปรับแต่งหน้าจอรุ่นนี้ตรงไหนอะไรยังไงได้บ้างนะครับ หน้าจอนะครับเขามีปรับสว่างอัตโนมัติอยู่แล้วนะ เราสามารถเปิดธีมมืดได้นะรุ่นนี้ปุ๊บนะเปิดปุ๊บก็จะกลายเป็นสีมืดๆอย่างนี้นะครับผมทั้งหมดเลยนะแอปพลิเคชันพื้นฐานก็จะกลายเป็นแบบสีมืดๆดำๆเนี้ยมันช่วยเรื่องของการประหยัดแบตนั้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเป็นธีมธรรมดาแล้วกัน มันจะได้สว่างๆหน่อย แล้วก็อัตรา refresh rate นะครับ เราสามารถตั้งให้มันเป็นอัตโนมัติได้นะ แต่ผมแนะนำให้เปิด เก้าสิบ ไว้นี่แหละ ไม่ได้กินแบตอะไรมากมายขนาดนั้นหรอก ผมเคย test แล้วจาก หกสิบ กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่ะ โอเคครับ ประมาณนี้ ตัวสีสันของหน้าจอนะครับ ดูจาก wallpaper ที่เขาใส่มาให้อ่าคิดว่าสีสวยปะล่ะ สวยอยู่นะ ใช้ได้เลย สีสวยใช้ได้เลย ลองลองเปลี่ยน wallpaper ให้ดูก็ได้อะอืมเป็นหน้าจอที่สีสวยสดอยู่พอสมควรเลย ถ้าเกิดว่าเดาไม่ผิดก็คือเป็นตัว IPS LCD นั่นเองนะครับ ตัวหน้าจอรุ่นนี้นะครับที่เขาให้มาเนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดแปดสอง นิ้วนะ ความละเอียด HD Plus ความ smooth ถึง เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยบอกได้เลยว่า feeling ดีมาก ดีสุดๆนะเขา touch ดีจริงๆนะเนี่ย ดูดิ touch ดีอ่ะแบบติดนิ้วมากอ่ะแล้วก็แบบดูลื่นไหลสุดๆอ่ะจะบอกว่าอวยก็แล้วแต่ จากที่ผมสังเกตได้เลยก็คือ Helio จี แปดสิบห้า เนี่ยมันรวดเร็วมากกูดิ เปิดอะไรก็รวดเร็วไปหมดเลยอ่ะปึ๊บ กดปุ๊บติดปั๊บนะครับ กด YouTube หนูแต่ว่าหนูต้องรอโหลดด้วยนะ ไม่ใช่แบบ บอกพี่ครับไม่เห็นกดปุ๊บแล้วมันติดปั๊บเลยต้องรอโหลดก่อน เนี่ยบางทีมันก็ต้องรอโหลดนิดนึงนะกดเข้าไปใน map นะครับปึ๊บก็ต้องรอโหลดนิดนึง แต่ว่ามันไม่ได้ <laughs> มันไม่ได้แย่ขนาดนั้น อ่า เห็นไหม เออ รู้หมดเลยว่ากูอยู่ไหน <laughs> อย่ามาตามที่บ้านนะ <laughs> ถือว่าเป็น ซี พี ยู ที่รวดเร็วทันใจดีนะครับผม อย่างที่บอกไปนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับเทคโนโลยี Darling Ultimate เอ ไอ Game Booster นะครับ ก็จะเป็น เอ ไอ ที่จะปรับปรุงกราฟิก แล้วก็การเคลื่อนไหวของหน้าจอเนี่ยให้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ เรียกง่ายๆคือเวลาเราเล่นเกมเนี่ยมันก็จะแหลกน้อยลง ปรับการทำงานของ ซี พี ยู แล้วก็ตัว จี พี ยู เนี่ยได้อย่างชาญฉลาดมากยิ่งขึ้นนะครับ ขอแง้มๆดูฟังก์ชันเล็กน้อยนะครับว่าเขาใส่อะไรมาให้ เฮ้ยมันมีโหมดป้องกันการแอบดูด้วยว่ะ ยังไงอะ อ๋อ ก็คือแบบเราเราดูเหมือนแบบเรากำลังดูอะไร <laughs> ที่มันแบบไม่น่าดูหรือเปล่า แล้วก็แบบว่าอืม อย่างนี้นิดนึงนิดหนึ่งใช่ไหม เอาให้เขาเห็นนิดหน่อย อ่า มันก็จะเป็นประมาณว่าตรงนี้ก็จะมืดขึ้น นะ ส่วนสองส่วนนี้ก็จะมืดขึ้น แต่ว่าเวลาเราเปิดเข้าไปในแอปเนี่ย คือเราปัดหน้าจอได้ได้หมดเลยนะ ใช่ไหมอ่ะ เออ เรายังเรายังทัชหน้าจอตรงส่วนที่มันมืดได้อยู่นะ แต่ว่าคนที่อยู่ข้างๆอ่ะ ไม่ได้เห็น หนาไม่เห็นไม่ได้กินกูหรอกว่ากูทำอะไรอยู่ ก็เป็นฟังก์ชันที่ดูดูโอเคอยู่นะ <laughs> สำหรับคุณพ่อบ้านหรือว่าใครวะ <laughs> โหมดใช้งานมือเดียวนะครับ ปึ๊บปึ๊บ เราสลับได้ โหมดใช้งานมือเดียว การเตือนขโมยคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนี้เริ่มใส่ใจในเรื่องของ security เยอะขึ้นแล้วนะครับผม มีโหมดถนอมสายตานะครับ หน้าจอนี่คือแบบเหลืองอ่อยเลยอะเวลาเราปิดไฟนอนเล่นมือถืออะไรเงี้ยก็ควรจะต้องเปิดไว้นะครับ เราสามารถบันทึกหน้าจอได้นะครับ มันจะขึ้นว่าบันทึกหน้าจอแบบว่าไม่มีเสียงอยู่ถูกป่ะ แต่ว่าเรากดเข้าไปกดค้างไว้นะคือปึ๊บเข้ามาตรงคำว่าเสียงกดปึ๊บ การบันทึกวิดีโอแบบมีเสียงกดแน่นอนนะอันนี้เราเปลี่ยนได้นะ เราเลือกคุณภาพได้ด้วย สูงกลางต่ำนะครับ แล้วก็บันทึกตำแหน่งคลิกบนหน้าจอได้นะครับ โอเค ประมาณนี้ ตัว Recent App อ่า ตัว Recent App เราสามารถล็อกแอปได้นะครับ เพื่อให้เพื่อที่แบบว่ามันจะได้ไม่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 ถูกแรมฆ่าไปอ่ะ เดี๋ยวนะ กดไม่ถูก โอเค แล้วก็เราทำเป็นสอง สองจอได้นะ นะ เราทำเป็นสองจอได้นะครับ แรงจริงๆผมประทับใจทั้งตัวรอมแล้วก็ตัวความแรงของรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดเอาพูดตรงๆ ให้เปรียบเทียบกับ Redmi เนี่ย แน่นอนว่าเขาตอนนี้สองแบรนด์นี้เหมือนแบบขี่ๆกันอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าราคาเท่ากันเนี่ย Redmi เขาจะให้แรมมาแค่สี่กิกนะ แต่ว่าตัวนี้จะให้แรมมาที่หกกิก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันใช้งานได้ลื่นไหลกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัว Redmi เนี่ยจะชอบใส่หน้าจอ Full เอช ดี มาให้นะ ซึ่งก็เป็นเรื่องได้เปรียบของเขา แต่ว่าตัว Infinix ที่เขาในราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทเนี่ยเขาจะชอบใส่ เอช ดี plus มาให้นะสำหรับผมผมว่าแบรนด์ Infinix เล่นเกมได้ลื่นไหลกว่าแค่นั้นเองนะ เพราะว่าหน้าจอมันไม่ได้คมไง แล้วก็ ซี พี ยู ก็แรงด้วยนะครับ อันนี้คือมันแล้วแต่คนว่าต้องการมือถือแบบไหนนะครับ แต่จริงๆแล้วรุ่นนี้เนี่ยเขามีตัวที่เป็นแรมสี่ด้วยนะอ่าอาจจะราคาแค่ สามพัน กว่าบาท นี่คือถ้าเกิดว่าราคาประมาณเอาเดาๆนะ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ อะไรประมาณนี้เขาจะชอบตั้งราคาประมาณนี้นะผมว่าจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีมากๆ <coughs> เฮ้ยเราลืมเราลืมเล่นกล้องว่ะไม่ได้สิ ต้องเล่นกล้องก่อนนะครับอืมจริงๆแล้วแอบถ่ายไปแล้วเล็กน้อยนะ ตัวกล้องนะครับผมเราสามารถเลื่อนขึ้นอย่างนี้ได้ เห็นปะ เลื่อนขึ้นปุ๊บนะเราไม่ทำแบบนี้แล้วเก่าไม่ไม่ไม่เลิศนะครับไม่เลิศ <laughs> เลื่อนขึ้นปุ๊บนะเขาก็จะมีบอกนะครับว่ามีฟังก์ชันอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับมีโหมดวิดีโอสั้น โหมดถ่ายวิดีโอโหมด เอ ไอ นะครับ Beauty มีบุคคลนะครับถ่ายในที่มืดกล้องในรุ่นนี้ชูจุดเด่นในเรื่องของการถ่ายในที่มืดมากๆนะครับเพราะว่าเขาใส่ฟังก์ชัน Super Night Cap มาให้ด้วยเดี๋ยวเราต้องไปดูในคลิปรีวิวเต็มแล้วกันนะครับว่าจะถ่ายในที่มืดได้ดีขนาดไหนนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันอื่นๆเล็กน้อยนะครับทั่วไปซึ่งตัวกล้อง เอ ไอ เนี่ยเขาก็จะประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ล้านพิกเซลนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากถ่าย สี่สิบแปด ล้านพิกเซลอย่างที่เขาใส่มาให้เนี่ยก็ต้องกดตรงนี้ปุ๊บ ก็จะขึ้นเป็นโหมด สี่สิบแปด ล้านมาให้เห็นปะครับเดี๋ยวจะลองถ่ายให้ เงี้ยอืม ปึ๊บเห็นปะ เอาเรื่อง บอกเลยว่าเอาเรื่องนะครับผมเห็นถึงเส้นขนหมาด้วยนะ เส้นขนหมาที่แบบปลิวมาติดนะครับ อืม แล้วก็สีสันเนี่ยถือว่าโอเคเลยถึงมันสีตรงมากเลยนะดูดิ สีตรงมากเลย สายย้อนแสงมาถือว่าโอเคนะ เพราะว่าตรงนี้เป็นหน้าต่างนะครับผมผมเปิดหน้าต่างไว้ แล้วก็ถ่ายโน้ตบุ๊กตัวนี้ ถือว่าโอเคอยู่มีความคมชัดแล้วก็เก็บรายละเอียดได้ดีนะครับอืมโอเคเลย อันนี้คือตัวกล้องหลังนะครับเอาแบบคร่าวๆก่อนละกันวิดีโอถ่ายได้ที่ สอง เค อยู่แล้วนะครับ <laughs> ความชอบของเขาพิเศษก็คือวิดีโอ สอง เค นะครับกล้องหน้าเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงอ่ะ <laughs> โหมด Beauty ถ่ายออกมาปุ๊บเป็นยังไงคือไม่อยากถ่ายหน้าตัวเองเลยในช่วงนี้ <laughs> มันจะเป็นอย่างเงี้ยไม่ได้ตัดผมอะแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยกล้องหน้านะครับผมถือว่าถ่ายออกมาแล้วดูคมชัดอยู่นะดูดิ ได้อยู่ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับไม่ได้แย่ ในที่ที่มีแสงพอดีนะแต่ว่าที่ที่มีแสงแบบน้อยๆเนี่ยไม่รู้เดี๋ยวต้องลองถ่ายมาให้ดูทีหนึ่งนะครับเราสามารถถ่ายแบบนี้ได้ด้วยนะ แบบ เอ อาร์ เห็นไหม <laughs> เห็นปะ อืมเป็นแบบลูกแมวนะครับ น่ารักดีนะ สาวๆน่าจะชอบนะครับผมตัวกล้องหน้าก็โอเคอยู่นะครับไม่ได้แย่ขนาดนั้น อ่ะโอเคครับผมนี่คือ Infinix Hot สิบ เอส นะครับผมเชื่อได้เลยว่าน่าจะถูกใจสายเกมมิ่งอยู่แล้วนะเพราะว่าสเปคแรงนะครับบวกกับหน้าจอแค่ เอช ดี plus ทำให้เล่นเกมได้อย่างลื่นไหลนะครับผมแล้วก็เทคโนโลยีใหม่ของเขาก็คือตัว เอ ไอ นะครับที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการเร่ง ซี พี ยู จี พี ยู เรื่องของการทัชสกรีนต่างๆนานาเนี่ยก็น่าจะทำให้เล่นได้ดีมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปรีวิวอีกทีหนึ่งว่าจะเล่นได้ลื่นไหลขนาดไหน อยากจะให้เดาราคากันมาหน่อยนะครับว่าราคาจะประมาณเท่าไหร่กูว่า สี่พัน กลางอ่ะ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับประมาณนี้ลองลองเดามาดูละกันนะครับผมว่าจะราคาเท่าไหร่นะครับกับสเปคที่เขาให้มาประมาณนี้นะหน้าจอเกือบ เจ็ด นิ้วนะครับผม เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ Helio จี แปดสิบห้า แบต หกพัน ไม่มีชาร์จเร็วนะครับโอเคครับแล้วมาเจอกันในคลิปรีวิวเต็มอีกทีหนึ่งถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องนี้ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะลงในทุกๆสัปดาห์สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย